สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูสวน ที่บ้านต่างจังหวัด อันนี้แปลงเนี้ยที่เรากำลังเดินอยู่จะเป็นแปลงของ ปลูกต้น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลักษณะการเก็บมันเป็นแบบไหน ไปดูที่ต้นของเขาก่อนค่ะ เรามาต้นนี้ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นลูกนี่ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ใกล้ๆดูใกล้ๆ ลูกจะเป็นอย่างนี้ คือถ้าเกิดว่า เนื้อแดงอย่างเงี้ย แสดงว่าเม็ดใกล้เก็บได้แล้ว เพราะบางที พอเนื้อมันแดงเสร็จทั้งลูกเนี่ยค่ะ ก็จะร่วงไปแล้วเราก็จะเด็ดแค่เฉพาะ เม็ดอันนี้นี่ แค่เฉพาะเม็ดเห็นไหมคะ จะเป็นตรงอ้ายหลุดมือมาเลย นี่ค่ะ เราก็จะเก็บเม็ดของเขา เด็ดออกจากตัวเนื้อ นี่ลูกอ่อนของเขา มีความห้อยเป็นเม็ดมะม่วง ซึ่ง ต้นนี้เวลาเขาแก่จัดเขาจะมี แดงเอ่ย จะมีแดงๆเพียบเลย นี่ แบบนี้เลยจ้า เริ่มทยอยแก่แล้วก็เริ่ม ร่วง ก็จะร่วงทิ้งก็เก็บได้นะคะ ไม่ได้ถือว่าเป็นของเสียอะไร เฮ้ย อันนี้ลูกใหญ่มาก นี่ โอ้ หอมอะ ชอบกิน ลูกนี้ก็ใหญ่เห็นไหมคะ ใหญ่มาก ถ้าเป็นแบบนี้ที่บ้านจะ เก็บเม็ดไปแล้วค่ะ เพราะว่าไม่มีเม็ดมันอยู่ละ คือแปลงเนี้ยทั้งแปลงมองเห็นริบๆเนี่ยคือต้นมะม่วงหิมพานต์หมดเลยค่ะ ชอบตรงที่ความเป็นกิ่งก้านของต้นเขานี่แหละที่สวยงาม เห็นไหมคะ แนวยาวของเขาเนี่ยร่องมันจะสวยมาก ที่เราเห็นก็จะคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ เอ๊ะ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวทำไอ้นี่ให้ดูค่ะ เก็บเม็ดออกจากผลเขานะ โอ้ยยุงกัด อย่างนี้ จับแล้วเราก็บิด เฮ้ย อันนี้งอมจัดน้ำจะไหล โอ้ นี่ไง งอมก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไปผึ่งให้มันแห้ง จับบิด แล้วก็หมุน